สวัสดีครับ ผมสุเมธนะครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้มาหลังร้านนะครับ บรรยากาศก็ มีรถเข้าใหม่หลายคันนะครับ อันนี้ข้างหลังก็เดี๋ยวรอเก็บงานปรับสภาพอยู่นะครับ มีหลายคัน3250นะครับ 47 เดี๋ยวทยอยออกมานะครับ ก็ ยังไงเพื่อฝากเพื่อนๆลองติดตามกันดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูรถไถในร้านนะครับ รุ่นเล็กรุ่นกลางนะครับ รุ่นใหญ่นะครับ เผื่อเพื่อนๆสนใจหารถไถอยู่นะครับ ขออนุญาตใส่แว่นนะครับ พอดีตามันบวมนะครับ ตามเขียวผ่าตัดมานะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ มีรถรุ่นไหนบ้างนะครับ พาออกจากข้างหลังนะครับ หลังร้าน ตัวนี้ก็ลูกค้าจองแล้วนะครับ B2140S นะครับ 80 ชั่วโมงนะครับ คันนี้ ลูกค้าจากโคราชนะครับ อันนี้ก็สั่งจองออนไลน์นะ แต่วิดีโอคอลคุยกันนะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมส่งวันนี้นะครับ ออกวันนี้ถึงพรุ่งนี้นะครับ สวยๆนะครับ สวยๆเลย 80 ชั่วโมงใช้งานน้อยนะครับ 21 คันนี้ไปโคราชนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี่รถ ที่ว่าเข้ามาใหม่นะครับ ก็จะมีคันนี้นะครับ L5018SP นะครับ คันนี้ 400 ชั่วโมงเลยนะ สวยงามเดิมๆ ปั๊บ เอ้าไม่ได้ใส่แบตเตอรี่นะครับ แต่ 400 ชั่วโมงนะครับ ผมก็เคยรีวิวไปแล้วล่ะ รถสวยนะ คันนี้ ปี 66 นะครับ รถปี 66 ใบดันผาน 6 ตราช้างนะครับ ราคา 549,000 บาท รถสภาพใหม่ๆเลยนะครับ สำหรับ L5018SP นะครับ ใบดันผานพ่วนนะครับ 549,000 นะ 400 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ L50 เนี่ยจริงๆมันก็เอาว่าราคาเริ่มต้นนะครับ มันก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับ เป็นตัว 50DT นะครับ คันนี้เลย นะครับ เนี่ย 5018 DT นะครับ คันนี้ก็สวยนะ เดิมๆ เห็นไหมฮะ พวกนี้เสียตัวเดิมหมดเลยนะ เนี่ย มาร์คนะครับ ยังอยู่นะครับ เป็นรถไล่นะครับ รถไล่สภาพเดิมๆนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ เก็บงานภายนอกให้นิดหน่อยนะครับ พวกสีปากใบดันนะครับ พวกนี้เก็บให้นิดหน่อย ก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับ รถมันพื้นฐานดีอยู่แล้วนะครับ อย่างคันนี้อุปกรณ์หน้าหลัง ใบดันนะครับ แล้วก็ผัน4นะครับ 399,000 นะครับ รถปี 62 นะครับสำหรับ L50 นะสำหรับราคาเริ่มต้นนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ 399,000 ถ้าเป็น SP อ่ะก็จะมีตอนนี้ก็มีหลายคันนะครับ50 50 DT เดี๋ยวจะมีเข้ามาใหม่อีก 2 คันนะครับ ราคาก็นั่นแหละจะอยู่ประมาณนี้380,000 390,000นะครับ อย่างอันนี้ SP นะครับ SP ก็ ราคาเริ่มต้นอยู่ 480,000 489,000นะครับ ส่วนใหญ่รถมันก็จะพื้นฐานเดิมๆนะ เนี่ยรถมันก็สีเดิมๆอะฮะ อย่างคันนี้ปี 65 นะครับ 489,000 นะครับ ใบดันผ่าน6นะครับ 489,000 แล้วก็คันนี้ ปี 63 63 นะครับ ใบดันผัน4 490,000นะครับ อันนี้ก็เดิมๆ ก็สวยนะครับ 50 SP นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ 50 DT ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 389,000 อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ ส่วน 50 SP จะอยู่ที่เริ่มต้นนะครับ 489,000 นะครับ ใบดันแล้วก็ขาหลังเหมือนกันนะครับอ่ะอันนี้สำหรับ L50 นะครับ แล้วก็จะมี MU 49 นะครับ คันนี้ 499,000 อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ แต่รู้สึก มีลูกค้ามาดู น่าจะอาจจะติดจองนะครับ เห็นว่าจะ จองวันนี้นะครับ มาดูไปแล้ว สวยๆ เดิมๆ นะครับ MU 49 ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่า ลูกค้าจะว่าไงนะครับ วันนี้ แล้วก็จะมี L40 นะครับ L40 DT นะครับ 40 DT ก็จะเริ่มต้นอยู่ประมาณ3อ๋อไม่ นี่คันนี้ตัวเปล่านะครับ L40 ตัวเปล่าจะเริ่มต้นอยู่ที่ 279,000 นะครับคันนี้ก็สวยเดิมๆเลยนะ สีสันเดิมๆเลยเนี่ย ตัวเตอร์อะไรเดิมหมดนะครับซีลล้อยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับคันนี้ตัวเปล่านะครับ L40 DT นะครับ ตัวเปล่าอยู่ที่ 279,000 นะครับ รถปี 63 นะครับ เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ ยางหน้ายางหลังเดิมนะครับ เป็นยางที่ว่าติดรถใหม่มาเลยนะครับ เป็นของ Bridgestone นะครับ อันนี้ตัวเปล่านะครับ ถ้าเป็นแบบติดใบดันติดผานมันจะอยู่ประมาณ339,000 ประมาณนี้นะครับสำหรับ L40 DT นะครับ ส่วน 4018 SP นะครับ ปีใหม่ขึ้นมาหน่อยราคามันก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ 349,000 นะครับ 40 SP นะ 349,000 เนี่ยคันนี้ อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ คันนี้รถปี 64 นะครับ ก็สภาพเดิมนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ เครื่องไม่เคยแกะนะครับ ซีล้อหน้าล้อหลังยังไม่เคยแกะเลยนะครับ คันนี้ปี 64 ใบดันตัดหญ้า 349,000 นะครับ อันนี้สำหรับ 40 SP นะครับ แล้วก็ จะมีคันนี้เข้ามาใหม่คันนี้ก็อยู่ประมาณน่าจะ 320,000 นะครับเดี๋ยว เอาเบาะไปทำอยู่นะครับ คันนี้ก็เครื่องเกียร์อะไรเดิมๆ ยางหน้าใหม่ อันนี้น่าจะอยู่ประมาณ 329,000 อันนี้ก็เก็บงานภายนอกนะครับเก็บงานภายนอก34นะครับ 189,000 ใบดันผานแล้วก็อันนี้40เป็นตัวช้างศึก 339,000 ใบดันแล้วก็ผานหลัง แล้วก็อันนี้คันเล็กนะครับคันนี้ติดจองนะครับส่งบุรีรัมย์นะครับ คันนู้น2140ติดจองเหมือนกัน รู้สึกจะโคราชนะครับโคราช แล้วก็อันนี้ก็2140เหมือนกันอันนี้ก็ ไปนครพนมนะครับเนี่ยเดี๋ยวออกไปวันนี้แหละ นครพนมนะครับ แล้วก็คันนี้40 SP นะครับ คันนี้ก็สวยๆเดิมๆนะครับคันนี้ลงใต้นะครับ เป็นลูกค้าเก่านะครับก็ต้องขอบคุณทางลูกค้าด้วยนะครับก็ ไม่ได้มาดูรถหรอก ออนไลน์เลยนะครับเป็นลูกค้าเก่านะครับ ออนไลน์เลยนะครับเนี่ยก็ เช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็นี่แบตเบิดอะไรก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ อ่ะนะครับประมาณนี้ถ้าเกิด L40 นะครับจะเริ่มต้นอยู่ที่ตัวเปล่านะครับ 279,000 แล้วก็ถ้าอุปกรณ์หน้าหลังก็จะอยู่ ที่ 329,000 นะครับสำหรับตัว DP ถ้าเกิดเป็น SP ก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ 349,000 นะครับ สำหรับตัว SP นะครับ 40 อ่ะจบไปละ แล้วเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวพาดูข้างนอกนะครับมันก็จะเป็นพวก L32 นะครับ ก็มีหลายคันนะครับที่ร้านนะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลยมีตั้งแต่200ชั่วโมงนะครับ จะเน้นชั่วโมงน้อยหรือว่าเน้นราคาถูกนะครับมีให้เลือกอย่างคันนี้ก็สวยนะครับ นี่3218 SP นะครับ จะเรียกว่าไงอ่ะ มันก็ ไม่ปัจจุบันแล้วแหละตอนนี้มันมีตัว ใหม่แล้วเนาะ32อะไรนะ ผมจำไม่ได้320เอ้ย32อะไรสักอย่างตัวใหม่นะครับไฟหรี่ๆ เข้ามาแทนละ แต่ทุกอย่างมันก็เหมือนกันนะครับเครื่องอะไรมันก็เดิมๆเหมือนกันแหละ เครื่องยังเป็นตัวเก่านะครับ แต่ ตัวใหม่ราคามันน่าจะบวกไปเท่าไหร่ 20,000 กว่า 30,000 นะครับ อย่างคันนี้ก็ รถเดิมๆนะครับรถปี65รถปี65 คันนี้มีใบดันหน้านะครับ ราคา 289,000 บาท สีเดิมนะเนี่ย900 กว่าชั่วโมงนะครับ รถสวยนะครับ สภาพเดิมๆเป็นรถไล่นะครับ ราคาไม่แรงด้วย 289,000 นะ เป็นตัว SP นะครับ 3218 SP ถ้าใส่ตัดหญ้าไปก็ เอาคิดไป 300,000 นะครับ อุปกรณ์หน้าหลังไม่ข้าม 300,000 นะ ใบดันตัดหญ้าเนี่ยไม่ข้าม 300,000 นะครับ น่าจะอยู่ประมาณ 299,000 อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ L 3218 SP นะ คันนี้ถือว่าราคาไม่แรงนะครับ แล้วก็ ถ้า มันจะมีตัวก่อน เป็น 3218 DT นะครับ อุปกรณ์หน้าหลังมันก็เริ่ม 290,000 นะครับ 290,000เดี๋ยวผมพาไปดู <coughs> นี่ 290,000 จะเป็นตัวนี้นะครับ 3218 DT จริงๆ ราคาเท่ากันกับตัวข้างในเลยนะ SP อ่ะ ก็ไป SP ก็ได้นะครับ เพราะว่าปีมันใหม่กว่านะครับโฉมใหม่กว่านะครับ พอดี คันนี้มันมาก่อนแล้วก็มาช่วงที่แพงนะครับ ราคาก็เลยนั่นแหละ สูงตามไปด้วยนะครับ 3218 SP 3218 DT ก็มีหลายคันนะ 1 2 3 4 5 6 7 มีอยู่ประมาณถ้าเกิดสาขานี้ประมาณ 7-8 คันนะครับ ถ้าลูกค้าหาอยู่นะครับ ใช้จะไว้ใช้ในสวนในอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองมาดูได้เลยราคาถูกแล้วนะครับ สภาพดีด้วยนะครับ เป็นรถไล่ เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นรถเดิมๆสีเดิมๆนะครับ ใช้งานไม่เยอะนะครับ เครื่องเดิมนะครับ ท้ายเทยเดิม เนี่ยถ้าสนใจนะครับ หารถไถอยู่นะครับ ใหม่เล็กไปใหม่ใหญ่ไปนะครับ ส่วนใหญ่ก็แถวนี้แหละใช้กันเยอะ32นะครับส่วนทุเรียนนะครับเนี่ยติดตัดหญ้าอีกตัวหนึ่งก็ เนี่ยเบ็ดเสร็จก็ประมาณ 290,000 นะครับ อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ พร้อมใช้งานรถสภาพดีๆนะครับ ไม่ต้องแบบ ไปห่วงซ่อมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ รถมันไม่ได้ว่าเก่ามากนะครับ แล้วรถมันก็ใช้งานคล่องตัวนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับ จะมีรถเล็กก็จะมี ตอนนี้มี B27 นะครับ เผื่อลูกค้า หาเอาไว้ใช้ในไร่อ้อยนะครับ เนี่ยมีโครงการอ้อยมาให้ด้วยนะครับ B2740S นะครับ คันนี้สภาพดีนะครับเดิมๆเลยนะครับดูยางนะครับ รถปี 63 นะครับ มีโครงการอ้อย 259,000 นะครับ เดี๋ยวผมดูเลขไมล์ก่อน จำไม่ได้ สภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมนะครับคันนี้400 ชั่วโมงเอง460 ชั่วโมงนะครับ รถสภาพเดิมๆเลยทั้งคันนะครับ สำหรับลูกค้านะครับ หารถเล็กนะครับ B27 นะครับสำหรับเข้าร่องอ้อยนะครับ ตอนนี้มีอยู่2คันนะครับ คันนี้โครงกันอ้อย259นะครับ
สำหรับเพื่อนๆราคาเท่า
อีกคันนึงก็นะครับถ้าเกิดสนใจรถไถมือ2นะครับ หรืออุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผานไถโรตารี่ตัดหญ้าใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับ เบอร์โทร 099-494-5351 นะครับ หรือ add ไลน์นะครับ ID ไลน์ก็ 099-494-5351 นะครับ ต้องการรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมอะไรเงี้ย ต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็แจ้งมาได้เลยนะครับ ก็จะเป็นเบอร์ผมโดยตรงนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็จะทยอยตอบให้แล้วกันนะครับ แล้วก็ลูกค้าถ้าเกิด สนใจรถนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการซื้อแต่อยู่ไกลอะไรอย่างเงี้ย บางทีถ้าเกิดรถมันชั่วโมงน้อยหรือว่ารถมันเดิมๆอะไรเงี้ย ก็สามารถวิดีโอคอลได้นะครับ ก็เจอผมนี่แหละนะครับ เบอร์ที่แจ้งไปเนี่ยวิดีโอคอลมาก็เจอผมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูสดๆนะครับ รถที่ว่าลงอะไรเงี้ยจะถ่ายวิดีโอให้ดูให้ชัดเจนเลยนะครับ เราก็วิดีโอคอลคุยกันนะครับ ไม่ต้องกลัวโดนหลอกโอเค ก็ถ้าเกิดมีอะไรก็โทรสอบถามได้นะครับ ไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ